สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่จะมาพูดในหัวข้อเรื่องที่ชื่อว่าความท้าทายของความสัมพันธ์ Twin Flame เป็นคำถามหลายๆคำถามในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นเดือนละมั้งที่ตู่ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของราวของ Twin Flame เกือบเดือนแล้วแหละ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็มีคนมาปรึกษา มีคนเข้ามาเช็คพลังงานเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของ Twin Flame เพราะบางคนเนี่ยเขายังไม่แน่ใจในสภาวะที่เขาเป็น แต่ช่วงหลังๆเนี่ยตู่จะพบว่ามันเป็นเรื่องราวของ karmic มากกว่า มันเป็นเรื่องราวของคู่กรรมมากกว่าสิ่งที่เขาเจอ แต่มันเหมือนกันตรงที่ว่ามันทำให้เขาอะเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณ ทำให้เขาตื่นรู้ได้นะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องราวของ Twin Flame เนี่ยมันก็มีเหมือนกัน คนที่เพิ่งค้นพบความเป็น Twin Flame ของเขาทั้งคู่ การที่เขาเพิ่งรู้ว่าเอ้ยตัวเขาเองอะเป็น Twin Flame กัน แล้วความทรมานมันเกิดขึ้นตรงที่ว่ามารู้ตอนที่โลกเริ่มคัดแยกพลังงานออกจากกันแล้วอะ แล้วก็ มันยังดึงรั้งกันอยู่ มันทำให้บางคนอาจจะเกิดความสงสัยว่าทำไมกระบวนการเนี้ยมันยากจัง หลายๆคำถามก็จะมีถามมาเรื่อยๆว่าทำไม Twin Flame เนี่ยมันมีแล้วมันยาก จักรวาลทำอะไร ทำไมเขาจะต้องส่งคนสองคนมาทรมานกันบนโลก แล้วก็ให้พลัดพรากออกจากกัน ไม่ให้คู่กัน ไม่ให้รักกัน ไม่ให้อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ อยู่ปุ๊บก็ตีกัน แยกกันอยู่แบบนั้น ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้น บางคนก็ถามว่า เอ้ย มันเป็น Twin Flame จริงเหรอ ทั้งๆที่เขาเช็คมาหลายที่มากแล้ว แล้วทุกคน confirm ว่าเขาเป็น Twin Flame แต่เขาก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่คิดว่ากระบวนการ Twin Flame ที่ลงมาเพื่อทำภารกิจร่วมกัน มันจะต้องยากขนาดนี้ ทีนี้ เอาเป็นว่ามันเป็นมุมมองที่ด้วยความที่ ตู่เนี่ย รู้เรื่องราวของ Twin Flame มาสักพักใหญ่ๆแล้ว หลายปีมากแล้ว ห้าปี สี่ปีได้แล้วที่เราอยู่ในเส้นทางนี้มา ตอนนั้นไม่มีข้อมูลอะไร มันมีแต่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่พยายามกรอกหู กรอกข้อมูลมาให้เราผ่านสายตาในเว็บต่างประเทศ ตอนช่วงนั้น Twin Flame ยังเข้ามาในไทยน้อยมากๆ แทบไม่มีข้อมูลอะไรเลย สิ่งที่เขาบอกกับเรา มันก็เหมือนกับที่ทุกคนรู้ตอนนี้ Twin Flame มาเพื่อทำภารกิจร่วมกัน คุณจะต้องครองคู่กัน คุณจะต้องทำงานร่วมกัน ภาพที่สวยหรูของทุกคนคือ คุณกำลังเดินจับมือกับ Twin Flame ด้วยความรัก แล้วเดินก้าวไปสู่ภารกิจของทุกคน เดินก้าวไปทำภารกิจร่วมกันกระหนุงกระหนิง น่ารัก นั่นคือภาพที่ทุกคนฝันถึงเวลาที่คุณได้เจอกับ Twin Flame แต่ความเป็นจริงคือ โอ้โห เหมือนเราถือไม้หน้าสาม ฟาดฟันกันอยู่ตลอดเวลา ถือมีด ถือดาบที่พร้อมจะฆ่าแกงกันตลอดเวลา อันนั้นคือเรื่องจริงของ Twin Flame แต่มันจะฆ่ากันไม่ได้ เพราะมันรักกัน มันจะทำร้ายกันไม่ได้ เพราะมันรักกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะตีกันแหละ แต่สุดท้ายมันก็จะรู้ว่ารักกันในทุกครั้งทุกครั้งที่ตีกันแล้วแยกกันตรงนั้น และมันจะเกิดสภาวะการตระหนักรู้มากขึ้น มันจะเกิดสภาวะการเชื่อมต่อ Higher Self ได้มากขึ้น อันนี้คือความเป็น Twin Flame เลยนะ แต่ถามว่าทำไมมันถึงยากนัก ทำไมจักรวาลไม่ทำอะไรง่ายๆกว่านี้ ตู่เคยโวยวายแบบเนี้ยกับ Higher Self โวยวายกับจักรวาลว่าถ้ามันทรมานมากนักส่งมาทำไม ถ้าจะส่งมาทำไมไม่ส่งเกมที่มันง่ายกว่านี้ หรือส่งโจทย์ที่มันง่ายกว่านี้มา หรือส่ง Twin Flame ที่ แผนมันง่ายๆอ่ะ ไม่ทำร้ายกันขนาดนี้มา แต่สิ่งหนึ่งที่ Higher Self สอนตู่คือ เธอมองปลายทางเรื่อง Twin Flame คืออะไร อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนกลับไปคิดเหมือนกัน บางทีคำว่า Twin Flame เนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราหาเป้าหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ของเรา ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เรามารักกันบนโลกมนุษย์ ถ้า Twin Flame เกิดมาเพื่อแค่รักกัน แค่ครองคู่กันมีลูกกระหนุงกระหนิงอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า แบบที่ soulmate ทั่วไปเขาเป็น เราจะไม่มีป้ายชื่อคำว่า Twin Flame ขึ้นมาบนโลก แล้วคัดแยกออกจากคำว่า soulmate เพราะฉะนั้นมันต้องมีความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ โดยที่ทุกคนอาจจะคิดมาก่อนว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแบบ intense เต็มไปด้วยความโรแมนติกตลอดเวลา แต่ในความโรแมนติกที่มัน deep ลงไป มันมีแผลที่รุนแรงที่สะท้อนกันตลอดเวลา มันส่องกันตลอดเวลา มันสะท้อนกลับไปกลับมาอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีทางที่จะหยุดสะท้อน เพราะฉะนั้นปลายทางที่แท้จริงของกระบวนการ Twin Flame มันไม่ได้มาเพื่อครองรัก แล้วก็สร้างครอบครัวด้วยกันแค่นั้น แต่มันมาเพื่อ ทำให้คุณ connect กับ Higher Self ของตัวเองได้ ทำให้คุณทำภารกิจของตัวเองได้ ทำให้คุณรู้และเข้าใจใน Soul Plan ของตัวเอง และ Soul Mission ของตัวเองมากขึ้น สุดท้ายคุณจะเข้าใจ Soul Contract ของคุณทั้งคู่ว่าคุณลงมาเพื่อกระเทาะกันทำไม นั่นแหละค่ะ มันคือปลายทางสุดท้ายของคำว่า Twin Flame ที่ตู่ย้ำมาตลอด ถ้าเราเกิดมาเพื่อแค่สร้างครอบครัวกัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ ไม่มีความ toxic อะไรเลย ไม่กระเทาะตัวตนอะไรเลย ใช้ชีวิตแบบโลก สาม ดี ทั่วไป ละทิ้งทุกสิ่ง ละทิ้งภารกิจ ละทิ้ง soul plan soul mission ทุกอย่างเลย ฉันจะใช้ชีวิตแบบคน สาม ดี ข้อหนึ่งเลยมันทำไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องตีกัน ยังไงคุณก็ต้องส่องกัน ยังไงคุณก็จะต้องแยกจากกัน เพราะอัตตามันตีกันแน่นอน ข้อสอง ถ้าคุณทำได้ คุณครองคู่กันได้ แล้วคุณวางภารกิจทุกอย่างทิ้งไปหมดเลย ไม่ทำงานให้ Higher Self ไม่ทำงานให้จักรวาลเลย สุดท้ายแล้ว เขาจะจับคุณแยกอยู่ดีด้วยสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง เพราะเขาเห็นแล้วว่าการเกิดลงมาบนโลกของคุณ คุณได้ทำผิดแผนหรือ soul plan ที่คุณตั้งใจลงมาทำ แล้วคุณไม่เอาอะไรอ่ะ คุณไม่ทำงานให้เขา สุดท้ายมันจะเกิดสถานการณ์ให้คุณต้องแยกอยู่ดี เพราะถ้าอยู่ด้วยกันเราไม่ทำอะไรก็แยกซะ นั่นคือสิ่งที่ Higher Self บอกกับตู่นะคะ แล้วตู่เคยมีสภาวะที่เราอยู่กับ Twin Flame ได้ อีโก้อัตตาเนี่ยมันไม่ค่อยตีกัน มันเป็นช่วงหนึ่งที่สามารถคบกันได้นานที่สุดช่วงนั้น แล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกอยากเสียชีวิตอะรู้สึกเหมือนแบบเราอยู่ทำไมเนี่ย มันเป็นความรู้สึกของ Higher Self ที่เขาส่งมาว่า ถ้าแกเป็นแบบนี้แกอยู่ทำไม เราก็เลยมีความรู้สึกอยากตายตลอดเวลา ทั้งๆที่จริงๆเราควรจะมีความสุขกับ Twin Flame ที่เราได้ครองคู่กันถูกไหมคะ สุดท้ายเราไม่มีความสุข เราอยากตาย เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าในการอยู่บนโลกใบนี้ ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่บนโลกใบนี้ ทุกอย่างมันเหมือนเราเข้า Dark Night of the Soul อะมันเป็นความรู้สึกที่ควบคุมไม่ได้ เพราะมันมาจาก Higher Self ของเรา และนั่นแหละค่ะ เพราะการอยู่ด้วยกันกับ Twin Flame ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของการมาเจอกัน ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของ Soul Contract ที่คุณทำมาเพื่อกระเทาะกัน เป้าหมายที่แท้จริงของคุณคือการที่คุณสามารถ Connect Higher Self ได้ และคุณสามารถทำภารกิจของตัวเองได้ คุณทำพลังงานได้ คุณตระหนักรู้ในตัวเองสูงขึ้น คุณตื่นรู้ได้มากพอที่จะช่วยคนอื่นด้วยความรักและความเมตตาอย่างแท้จริง คุณสามารถกลับมาเป็นแสงสว่างที่แท้จริงให้กับผู้อื่นได้ และนั่นคือคำว่า Twin Flame บางคนที่เขามาปรึกษามาเช็คพลังงานเนี่ย เขายังไม่ได้เข้าใจแก่นของคำว่า Twin Flame ก็เลยจะมีความที่เสียใจเศร้าโศกแล้วก็ไม่เข้าใจเป้าหมายที่แท้จริง คิดว่าต้องกลับมาครองคู่กันเท่านั้น ต้องรักกันเท่านั้น แต่จริงๆคุณรักกันอยู่แล้วในทุกๆมิติทุกๆจักรวาล เพราะคุณเป็นจิตดวงเดียวกัน แล้ว Twin Flame เนี่ยจะบอกว่ามันมีมากกว่า type เดียวด้วยนะ มันมีหลาย type มากๆ จากที่เช็คมาเนี่ย บางทีคุณเป็น Twin Flame ที่แยกกันมาจากมิติอื่นอยู่แล้ว แล้วคุณลงมาบนโลก ด้วยจิตคนละจิตกัน แต่คุณมีแก่นแท้เป็น Twin Flame กัน มันก็จะมี type ที่แยกออกไปอีก แล้วแต่ว่าคุณมาด้วยเวอร์ชั่นจิตวิญญาณ หรือว่า Higher Self คุณเวอร์ชั่นไหน บางคน Higher Self เพิ่งแยกมาเลย สดๆร้อนๆเลย มันก็ทำให้ความ intense ของความรู้สึกเนี่ย มันดีมากๆ มันค่อนข้างรุนแรงมากๆ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เป็น Old Soul ละ คือคุณผ่านแบบทดสอบพวกนี้ได้ง่ายๆ คุณคุมเกมตัวเองได้ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณคุณจะค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่หลังๆที่มาเจอเนี่ย เขาจะไม่ใช่โอโซ แล้วจิตเขาจะยังบางมากๆอ่ะ ยังอ่อนมากๆ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆปรับตัวเองหน่อย ต้องค่อยๆเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของคำว่า Twin Flame ถามว่าปลายทางสุดท้ายเมื่อโลกเลื่อนระดับคุณอยู่ด้วยกันได้ไหม มันก็ต้องดูอีกว่าคุณละวางอีโก้ได้ไหม เราอาจจะไม่ไปถึง สองสาม ปีหน้าที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เรามาณปัจจุบันเนี่ย คุณดูตัวเขา คุณดูตัวคุณ อีโก้ตัวเขา อีโก้ตัวคุณ คุณก็ดูออกแล้วว่าอยู่ด้วยกันได้ไหม ลองวางคำว่า Twin Flame ลง แล้วคิดถึงว่าคุณเป็นคนสองคนที่จะมารักกัน คุณรักกันได้หรือเปล่า ให้มองในสิ่งที่เป็นความเป็นจริงด้วย อย่างนั้นล่ะค่ะ ให้มองตามความเป็นจริงสิ่งที่คุณเห็นและรับรู้ได้ในปัจจุบัน อ่า ถามว่ามันปรับได้ไหม มันปรับได้แน่นอน แต่คุณต้องทำงานกับตัวเอง ตู่ย้ำเสมอ Twin Flame คือเรา เราคือจิตเดียวกัน เขาอยู่ในเรา เราอยู่ในเขาตลอดเวลา เราแก้ไขตัวเรา มันสะท้อนถึงตัวเขาแน่นอน เมื่อไหร่จิตเราดีขึ้น ยกระดับตัวเองขึ้น เปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น แล้ว vibration ของคุณมันยกระดับขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็มีจิตที่เป็นแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ อัตราอีโก้คุณน้อยลง คุณเริ่มกลับไปเป็น Higher Self คุณ มันสะท้อนกลับไปที่ Twin Flame ทันที แล้วมันจะค่อยๆเลื่อนระดับตามเรามา นั่นคือความหมายของคำว่า Twin Flame การที่คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วมันดันไปเอฟเฟกต์กับเขาด้วย ให้คุณคิดว่ามันคือผลกำไรของการมีชีวิตแล้วอะ มันคือของขวัญในชีวิตของคุณแล้ว การที่ฉันได้ทำงานกับตัวเอง พัฒนาตัวเอง เจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ เจริญเติบโตทางด้านจิตสำนึก แล้วมันสะท้อนไปถึงอีกบุคคลหนึ่ง นั่นคือของขวัญ ไม่ใช่เป้าหมายของคุณ เป้าหมายของคุณคือตัวคุณเอง คุณต้องพัฒนาตัวคุณเอง ตู่จะย้ำเสมอว่าทุกคนอย่าโฟกัสว่า Twin Flame จะเป็นยังไง โฟกัสที่ตัวคุณว่าคุณไประดับไหน ไปให้เยอะขึ้นสูงขึ้น ตรงนั้นแหละ แต่เข้าใจว่าเวลาที่เราเจอสิ่งกระตุ้นอะไรหลายๆอย่าง อะไรที่มา trigger เรา มันค่อนข้างยาก แต่ให้ตั้งหลักหรือว่าตั้งแกนของตัวเองเอาไว้ ว่าคุณจะเชื่อมต่อกับ Twin Flame คุณในกายภาพได้ระดับไหน อันนั้นคือวิธีหนึ่งที่ตู่ใช้ ตู่จะตั้งแกนตัวเองว่าเราจะเชื่อมต่อพลังงานกับ Twin Flame ได้ระดับไหน เพื่อไม่ให้เขาดึงพลังงานเรา แล้วเอาเวลาส่วนใหญ่มาทำงานกับตัวเอง ทำภารกิจและพัฒนาตัวเอง แต่ Twin Flame ตู่ก็ไม่ได้ทิ้งทางกายภาพ เรายังเชื่อมต่อในฐานะเพื่อน ในฐานะคนที่ห่วงใยซึ่งกันและกัน แต่เขาจะมีความสัมพันธ์อะไรยังไงกับใคร เราปล่อย เราคิดว่านี่คืออีกร่างหนึ่ง เหมือนเราเป็น Higher Self ของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ตู่ย้ำทุกคนมาตลอด เราคือ Higher Self ของกันและกัน แล้วตอนเนี้ยเราเลื่อนระดับจิตได้มาอยู่ในมิติที่ห้า แล้วทุกคนที่มี Twin Flame ส่วนใหญ่เนี่ย จิตของคุณเนี่ยมันแตะมิติที่ห้าแล้ว มิติที่สูงกว่ามิติที่สาม การตระหนักรู้ของคุณมันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ถือว่าเป็น Higher Self ในมิติสูงของเขา แล้วทำไมคุณถึงคาดหวังว่าเด็กที่อยู่มิติที่สาม เขาต้องมาครองคู่กับคุณตลอดเวลา คุณถึงไปคาดหวังกับเขาให้เขากลับมาตลอดเวลา Higher Self ของคุณเขายังไม่คิดว่าคุณจะต้องไปเป็นคู่กับเขาเลย อย่างเงี้ยค่ะ คือ Higher Self ตุบอกจริงๆว่า เขายังไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปเป็นคู่กับเขา หรือว่าเลื่อนระดับจิตไปเพื่อไปอยู่กับเขา ไปเป็นคนรักเขาเลย แล้วทำไมเราต้องมองว่า Twin Flame ต้องมาเป็นคู่กับเราตลอดเวลา แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้าเขาเลื่อนระดับมิติมาได้มิติที่ห้า จริงๆ มิติที่เราอยู่บนโลกใหม่ได้จริงๆ Twin Flame ก็ถือว่าเป็นของขวัญในชีวิตเราเหมือนกัน เพราะว่าตัวเราเนี่ย ถ้ากลับไปอยู่กับ Higher Self เนี่ย เราคือการรวมจิตละ ทีนี้ Twin Flame เนี่ยมันลงมามันอยู่คนละร่าง มันไม่ใช่พลังงาน ถ้าเราจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ย จิตมันต้องรวมกันก่อน การต่อต้าน อีโก้อัตตา มันต้องไม่มีแล้ว มันต้องไม่สะท้อนกันแล้ว มันต้องมาอยู่ด้วยกันด้วยพลังงานให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวร่างกายมันจะตามมาเอง ซึ่งอย่าไปโฟกัสตรงนั้น โฟกัสที่ตัวเองก่อน โฟกัสการทำพลังงานของตัวเองเป็นหลัก อยากให้ทุกคนทำพลังงานได้แบบนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างท้าทายมากๆ แต่คุณต้องตั้งเป้าหมายใหม่ ในกระบวนการนี้มันถึงจะมองว่า ง่ายขึ้น มันถึงจะรู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วมาเพื่อทำให้ฉันตื่นรู้ ทำให้ฉันพัฒนาตัวเอง ทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในสิ่งที่ดีขึ้น แล้วก็ connect กับ Higher Self ของตัวเองได้ เป็น Higher Self ของตัวเองได้ แบบนั้นเลย แล้วถ้าสิ่งที่คุณเป็นมันสะท้อนถึงตัวเขา วันหนึ่งเขาอาจจะได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆ ที่คุณเข้าใจในตอนนี้ เขาอาจจะเดินกลับมาก็ได้ แต่นั่นคือของขวัญของคุณ เป็นผลกำไรของคุณอะหลังจากที่คุณทำงานเสร็จก็เหมือนจักรวาลให้เบี้ยเลี้ยง ให้ของขวัญหลังทำงานจบแบบนั้นนะคะ และยิ่งเวลาเนี้ยพลังงานบนโลกมันค่อนข้างผันผวนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มาคิดแต่เรื่องที่เอ้ยฉันจะต้องอยู่กับเธอนะ เธอจะต้องอยู่กับฉันนะแบบนั้นแล้ว ยิ่งสภาวะของคุณที่เป็น Twin Flame ระดับที่คุณเจอกันมา สามสี่ ปีแล้วอะคุณจะต้องไม่มี mindset แบบนั้นแล้วอะค่ะ คุณต้องคิดถึงเรื่องภารกิจและการทำหน้าที่ของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้ว ถ้าอย่างของตู่เนี่ยเรามองว่าในสภาวะที่ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นอยู่ทำงานอยู่เนี่ยถ้า Twin Flame เขาไม่ได้อยู่มิติเดียวกับเรา หมายถึงว่าไม่ได้เข้าใจเรื่องภารกิจ ไม่ได้ทำภารกิจร่วมกับเรา เป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่ด้วยกัน เพราะเขาก็จะใช้ชีวิตแบบ สาม ดี ต่อให้ตอนนี้เขาตื่นแล้ว เขาพัฒนาจิตสำนึกตัวเองได้ เขาตระหนักรู้มากขึ้น แต่เขายังไม่เข้าใจเรื่องภารกิจมากพอ เพราะฉะนั้นการอยู่ด้วยกันมันจะดึงพลังงานกัน มันเป็นโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะคนนึงก็จะทำไปทาง สาม ดี คนนึงจะมาทาง ห้า ดี อย่างเงี้ย มันอยู่ด้วยกันยาก เพราะฉะนั้นตู่ก็เลยคิดว่ามันมาถูกทางแล้ว ในเรื่องของภารกิจมันต้องเป็นไปแบบนี้ก่อน แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่มีคนแอบเม้นในคลิปก่อนนะคะ ถามว่า twin ray คืออะไร เพราะว่าเหมือนเขาได้เจอ twin ray ช่วงนี้ก็จะมีคนเจอ twin ray มาเรื่อยๆนะ twin ray สำหรับตู่เนี่ยหมายถึงคนที่เข้ามา เพื่อช่วยเราทำพลังงาน ในจังหวะที่ Twin Flame เขาไม่สามารถช่วยเราได้แล้วอะพลังงานเขามาไม่ถึงเราแล้ว คือเราย้ายมิติแต่เขายังอยู่มิติเดิม พลังงานเขายังเท่าเดิม Higher Self จะจับแยก แล้วถ้าคุณมีอีโก้อัตตาหลงเหลืออยู่ twin ray จะเข้ามาช่วยกระเทาะส่วนที่เหลือนิดหน่อย และช่วยเราทำพลังงาน แต่มันมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันในแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่า Higher Self เขาทรายมาประมาณไหน ถ้าอย่างบางคู่เนี่ยเขาอาจมาเพื่อเป็นคนรักกันก็ได้ twin ray บางคู่ก็มาช่วยกันทำภารกิจ บางคู่ก็มาในเรื่องของการช่วยกันทำพลังงาน ช่วยกันปรับพลังงาน บางคู่ก็มาเพื่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็คอยประคับประคองกันไปสอนกันในเรื่องของการตื่นรู้การพัฒนาจิต มันมาหลายรูปแบบมาก คือเท่าที่ปรึกษามาบางคนที่เป็น twin ray กันเนี่ย เขาไม่ได้แตะกันก็มีนะ ไม่ได้แตะพลังงานอะไรกันก็มีนะ แต่เขามาเพื่อสอนกันและประคองกันขึ้นไป ให้คุณทั้งคู่ตระหนักรู้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ช่วงหลังๆเนี่ย Higher Self เขาจะไม่ได้จัดสรรให้พวกคุณมาเป็นคนรักกันเท่าไหร่ เพราะถ้าคุณเอาแต่รักกัน หรือว่าคิดแต่เรื่องที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น twin ray หรือ Twin Flame คุณจะไม่ได้ทำภารกิจเลย แต่ส่วนใหญ่ twin ray มาเจอกันในช่วงหลังเนี่ย เขาต้องการให้คุณน่ะช่วยกันทำพลังงาน ช่วยกันพัฒนาตัวเอง ช่วยให้ตระหนักรู้สูงขึ้น ช่วยกันทำภารกิจ แบบนั้นแหละ อันนั้นคือคือเป้าหมายของคำว่า twin ray ที่แท้จริง แต่ถ้าสุดท้ายคุณเลือก twin ray ที่จะครองคู่กับ twin ray ก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ Higher Self ของแต่ละคนให้สิทธิ์ไม่เท่ากัน ให้เจตจำนงเสรีไม่เท่ากัน จริงๆ คือ Higher Self แต่ละคนให้ไม่เท่ากัน อันนี้คุณต้องไปคุยกับ Higher Self ของคุณเองว่าเขาให้สิทธิ์ได้ประมาณไหน ให้คุณมาเจอกันเพื่ออะไร อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องของ Twin Ray นะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับกระบวนการ Twin Flame ในช่วงเวลานี้ที่ทุกคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยทำไมมันยาก และยิ่งการครองคู่กัน การกลับมาอยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าการคัดแยกพลังงานเนี่ยมันชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวัน และชัดเจนมากขึ้นว่าใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะแยกใครจะคบอยู่แบบนั้นมันชัดเจนมากๆ แล้วพลังงานของ Twin Flame สองขั้วเนี่ยถ้ามันไม่เสมอกันเลยอะถ้ามันห่างไกลกันมากๆอะค่ะ ยังไงคุณมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ เวลานี้มันคือเวลาที่คุณจะต้องพัฒนาพลังงานตัวเอง ยกระดับพลังงานตัวเองให้สูงขึ้น คุณคิดแต่เรื่องรักๆคล้ายๆกันบนโลกมนุษย์ไม่ได้แล้วนะ มันต้องพัฒนาตัวเอง คุณรักกันอยู่แล้ว เชื่อในสิ่งนี้ค่ะว่าคุณรักกันอยู่แล้ว ต่อให้เขาไปมีใครมีคนอื่น เขาก็ไม่มีทางลืมคุณ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนที่มี Twin Flame จะรู้ดี คุณไม่สามารถตัดกันขาด จริงๆ ต่อให้คุณพยายามจะวิ่งหนีเท่าไหร่ มันก็เหมือนวิ่งอยู่ที่เดิม แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมา คุณก็ใจอ่อน มันก็เป็นวนเวียนกันอยู่แบบเนี้ย เขาโกรธคุณ เขาวิ่งไปไม่นาน เขาก็วิ่งกลับมา ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นให้คุณวางใจว่า อ๋อ ฉันรักกันอยู่แล้วในทุกมิติที่อยู่ในจักรวาลนี้ และจักรวาลนี้มันไม่ใช่จักรวาลเดียวอีก มันมีหลายจักรวาลอีก แต่คุณก็รักกันอยู่ดี อนันตจักรวาลที่เราเคยพูดถึงอ่ะ คุณก็รักกันแบบนั้นอ่ะ รักแบบไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อในความรักของคุณทั้งคู่ ประคองความรักที่มีให้กันและกันในจิตวิญญาณของคุณไว้ ส่วนกายภาพปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการ วางใจในสิ่งที่เกิด อย่าไปเร่งรัดมัน อย่าไปคร่ำครวญเรียกร้องอะไรที่มันยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ให้วางใจนะคะ ให้วางใจว่าจักรวาล Higher Self ของคุณ เขาสร้างกระบวนการต่างๆ มาเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าวันนี้คุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน แสดงว่าถ้าคุณอยู่ด้วยกัน มันจะแย่กว่านี้ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องจับแยก เพื่อให้ต่างคนต่างทำพลังงาน ถ้าวันนี้เขาเลือกคนอื่น มันแปลว่าถ้าเขาเลือกคุณ มันจะทำให้ Soul Mission ของคุณ หรือภารกิจของคุณไม่สำเร็จในวันนี้ คุณเลยต้องอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียว ตู่บอกเสมอค่ะ มันเป็นนาทีทองเลย ที่คุณจะได้กลับมาเพื่อรักตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อทำงานภายในกับตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อ shadow work กับตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็เพื่อเชื่อมต่อกับ higher self ตัวเองได้ นั่นเป็นนาทีทองของคุณที่คุณจะได้กลับมาหาตัวเองอย่างแท้จริงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ ใช้เวลาตรงนี้ให้มีคุณค่ากับตัวคุณและจิตวิญญาณของคุณอย่างสูงสุด อย่าทำให้มันเสียเปล่า ในแผนการที่เราตั้งใจลงมาเพื่อเจอกัน เพื่อกระทอกัน เพื่อภารกิจของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นภารกิจเดี่ยวหรือภารกิจคู่ ยังไงก็ตามแต่ อย่าให้มันสูญเปล่านะคะ เอาชนะอีโก้อัตตาของตัวเอง แล้วก็เอาชนะความเป็นทวิภาวะ หรือความเป็นคู่ให้ได้ เราต้องทำลายกรอบของความเป็น สาม ดี ซึ่งเป็นความเป็นคู่ให้ได้ เพราะทุกอย่างคือสิ่งเดียวกัน จิตวิญญาณของเราเป็นสิ่งเดียวกัน Twin Flame เหมือนเป็นต้นแบบของคำว่า oneness นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับ Twin Flame ได้โดยไม่แยกออกมาเป็นสองร่าง แล้วจะจับคู่กับเขาอย่างเดียวอะนึกถึงความเป็นคู่อย่างเดียวอะมันเป็นต้นแบบของคำว่า oneness ได้ดีที่สุดเลย แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับ Twin Flame คุณในจิตได้ คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งบนโลกได้ ถ้าคุณให้อภัย Twin Flame ของคุณได้ คุณจะให้อภัยทุกสิ่งบนโลกได้ ถ้าคุณสามารถรักไร้เงื่อนไขกับ Twin Flame ได้ คุณจะรักไร้เงื่อนไขกับทุกสิ่งบนโลกได้ และเนี่ยแหละค่ะ คือต้นแบบของคำว่าหนึ่งเดียวกัน ต้นแบบของคำว่า oneness ที่แท้จริงนะคะ ก็ถือว่าคุณได้เจอกับความท้าทายที่ทรงคุณค่าที่สุดนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ชื่อว่า Twin Flame ตุก็ฝากไว้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเช็คพลังงาน Twin Flame อยากดูว่าเขาเป็น Twin Flame ของคุณไหม หรือว่าเป็น karmic หรือว่าเป็น twin ray หรือเป็น soulmate ก็สามารถติดต่อมาได้ หรือว่าอยากเข้ากลุ่มปิด Twin Flame ซึ่งตู่จะเข้าไปอัปเดตพลังงานประมาณเดือนละครั้งถึงสองครั้งแล้วแต่วาระที่ Higher Self เขาส่งมาว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้าง คุณก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ ของชุมชนต้นแบบ ห้า ดี นะคะ ที่แปะลิงก์อยู่ด้านล่างตรงข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจคอร์สเรียน แปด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  สี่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  และ หนึ่ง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  Connect to Higher Self หรือสนใจเข้าร่วมชุมชน ห้า ดี Twin Flame Community หรือเช็คพลังงาน Twin Flame ทุกคนสามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ห้า ดี underscore model community แล้วก็สามารถกดผ่านลิงก์ของ ไลน์ หรือว่า Facebook ตรงๆ ได้ที่ข้างล่างคลิป ทั้งตรงข้อมูลเพิ่มเติม และก็คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ของทุกคลิป เพื่อติดต่อมายังชุมชนต้นแบบ ห้า ดี นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ